พูดคุยพูดจาภาษานกไม่ว่าตะขอหรือกรงนก มิตรภาพติดปีกคบกันไม่ต้องมีชนชั้นพวกเราเป็นพ้องกันทางนั้นมิตรภาพติดปีก มิตรภาพติดปีก คือถ้าเรามีมือปืนพ่อนมแม่นมเราจะได้เปรียบ
ไล่เปรียบเลยครับลูกนกที่ผมให้เจ้าเซียนป้อน ระดับหัวกะทิทุกตัว
เปิดปากก็มีเพลงแล้วเพราะมันฟังมาตั้งแต่เด็ก
แต่ต้อง
แล้วเพลงมันนี่
ต้องเป็นมือปืนที่มีเพลงที่ดีด้วยนะ
โอ้โห เป็นเพลงที่ดีมากเลย
นะ
ทีเนี้ย เรื่องของคนเพาะอ่ะหลังจากเพาะเสร็จอ่ะ ผมอยากรู้ว่าทำยังไงให้นกมันเก่งพี่เราเลือกนกยังไงให้มันเก่ง
ตอนนั้นขย่มสองแสนก็ใช่ว่าขย่มจะแพงนะ
เออ
ตัวอื่นก็ยังแพงนะฮะเป็นแสนเหมือนกันนะฮะผมถึงเปิดไปที่สองแสนนะผมวัดแล้วว่ามันต้องไปราคานี้แ
อ่า อ่าอืม อืม
อืม
ต่อย่าลืมนะฮะหลังจากงานนั้นมาแล้ว คนมาบ้านพี่โบสองสามคนนะครับเพื่อที่จะมาสู้ราคาตัวนี้ครับ
แสนห้า ขาย
รวมถึงคนเมื่อเช้าด้วย ที่เราเจอที่ร้าน
<laughs>
อ่า
กาแฟ
เออ
จำได้ปะ
ที่ที่หล่อๆแต่ผมขาวๆอ่ะ
ไอ้ ใช่เพราะพ่อหนุ่มหน้ามนทรงผมเกาหลีอ่ะ พี่
มาจากนครนายก
พี่เยี่ยมนครนายกบอกว่าโหนครนายกไอ้ดอนเมืองแค่ปากซอย
เออ เออ
ไปรู้จักกันได้ยังไงครับ
เยี่ยมอ่ะ
เยี่ยมโอ้
ครับ
เขามาเขามาของกับคุณสมชาย
อืม
คุณสมชายเนี่ยเขาอยากได้นกผมไปเพาะ
ใช้บ้านเลขที่ห้า
แล้วเยี่ยมเนี่ยเขาเขาชวนกันมายังไงไม่รู้
ครับ
อยู่ดีๆเยี่ยมเข้ามาบ้านผมแล้วก็มาฟัง
อืม
พอมาฟังเสร็จปุ๊บเขาก็สะกิดคุณสมชายว่า
ครับ
ขอแบ่งนกผมหน่อย
เขาชอบ
เนี่ยไม่ยอมกลับบ้าน
เขาชอบ
เขาบอกไม่ยอมกลับบ้านจริงๆถ้าถ้าไม่ได้นกพี่โบกลับ
ผมก็ผมไม่ได้แบ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าเราเพิ่งรู้จัก
ครับ
แล้วผมไม่ค่อยขายนกอยู่แล้ว
ยาก
ครับ
จนเยี่ยมซื้อของมาฝากเที่ยวไปเที่ยวมาเป็นสิบครั้งคบอยู่ประมาณสิบเดือนผมก็เลยแบ่ง นก ไปสร้างชื่อให้เยี่ยมบ้างไอ้ธันวาพวกนั้นนะฮะ
นั่นไง
นี่ธันวาเซเว่น
เซเว่นที่โทนี่ดังก็แบ่งให้
แบ่งเยี่ยม
ให้เยี่ยมไปนะครับ
อืม
ธันวา
เซเว่นนี่คือของพี่โทนี่ที่ที่บอก episode
ใช่ใช่ ใช่
อืม
เราอ่า
อืม
ครับ
เมื่อก่อนพี่โทนี่แกก็จะหิ้ว เดี๋ยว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 หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะโชว์กรงของเซเว่นให้ดู
ใช่ ครับ
อ่าเพราะตอนนี้อยู่กับพี่โบ้ใช่ไหม
ไม่แล้วแล้ว
ครับ
กรงใบนั้น
มีมีอีกตัวหนึ่งที่ตอนเช้าเก้าแสนก็ไม่ขาย
ปลาลั่น ปลาลั่น
ฟ้า
ปลาลั่น
เจ้าป่า
อ่า
โอ้สนุก
ลั่น
ปลาลั่นเก้าแสน
ปลาลั่น
เก้า
ฟ้า
ปลาลั่น
แสนไม่ขาย
ลั่น
ไม่ขาย
ปลาลั่นสนุก
แล้วตัวนี้ฟังหน่อยครับป่าลั่นเนี่ยครับ
ปลาลั่นมันก็คือลูกเพาะครับมันมันอย่างว่ามันเป็นลูกผสมแล้วปากมันเบามันร้องแบบมันไม่ยอมนก
นะ เป็นนกไม่ยอมนก
ผมประกบนกดังๆมาหลายตัวแล้วมันไม่ยอมขนาดของ
เพราะเพราะเพราะเองเลยตัวนี้
ครับครับ ของพี่ออสพระรามสองเงี้ยไอ้สิบล้อที่ว่าดังๆอ่ะ
อืม
เอาขึ้นมาแข่งกับผมที่ที่สมบัติบุรี
อืม
ของแกประกบแล้วปลาลั่นอยู่กลาง แต่นี้ไอ้ปลาลั่นเนี่ยมันเป็นลูกนก มันร้องโดยไม่ไม่ไม่ได้ดุ
ไม่สนใจ
มันไม่สนใจหรอกมึงจะแก่หรืออะไร มันร้องจนนกแก่สองตัวเนี้ยพี่ออสต้องขอปลดลงมันจิกหางขาดมันเลยมันร้องไม่ทัน
โอเคผมผมเริ่มไล่ไทม์ไลน์ถูกละหานกเลี้ยงนกแข่ง เพาะ แล้วก็เริ่มเพาะออกไปสู่สนาม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือแสดงว่าหลังๆที่พี่โบ้นกดังๆในมือพี่โบ้ที่ออกไปเนี่ย แทบจะไม่ใช่
ใช่
ที่ซื้อมาเลย
ใช่ครับลูกเพาะ
โห
ไม่แต่ที่ออกไปลูกพ่อนี่คือลูกพ่ออายุเป็นสิบปีนะ
ก็เขาเพาะมานานไง
ใช
ครั่บ
ใช่อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าลูกนกพี่โบอย่างที่คุยกันนอกรอบเมื่อกี้บอกสิบเอ็ดเดือนก็มีออกไปแข่ง
ครับล่าสุดนี่คนมายืมไปแข่งที่วัดไร่ขิง
อืม
อืม
น้องเขาขอยืมผมบอกไม่มีหรอกก็มีตัวเนี้ยที่เอาพาไปลาวแล้วมันดุดันดีตอนแปดเดือนอ่ะพาไปแล้วมันร้องลิกบนลาวเลยครั้งแรกออกจากบ้านตอนนี้อายุสิบเอ็ดเดือนก็เลยบอกว่ามันก็ลองเอาไปเพราะไม่มีหรอกเขาจะมาขอยืมโซโล
อืม อืม อืม
ผมบอกผมให้ไม่ได้เอาลูกนกตัวนี้ไปแข่งเพราะเขาจองบัตรไว้แล้วผมก็ให้เขาไป มันดันไปติดถ้วย <laughs> ผมก็เลย จะมาขอซื้อผมก็บอกอย่าซื้ออย่าซื้อเลยคือตอนแปดเดือนอ่ะผมมาออกไปแขวะลาว
ครับ
แล้วมันเล่นดี
ร้องลิกร้องลิกโอ้โหเพราะตอนอยู่กับนกดำมันก็ไม่เท่าไหร่
เออ
อืม
แต่พอเขาเอานกสีเข้ามาแขวนรวมโอ้โหมันลิกจนตัวอื่นไม่ร้องเลย
แต่เจ๋งตรงที่ว่าไม่ต้องหานกจากที่อื่นเข้ามาคือเพาะออกมาแข่งอย่างเดียวนะ
ถ้าเรามีนกคู
ด้วย
มีนกคูไง
ดีๆ ครับทุกวันนี้ที่ผมเลี้ยง
นกครูคือนกชุดเก่าๆของเขา
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ที่เขาหามา
ใช่ครับ
นกคู
ที่บ้านมึงทำไม่ได้ว่ะแบงค์
โอ้ แสดงว่าแม่งไม่ง่ายนะมันต้องใช้เวลา
นานมากใช่ครับ
เลยแหละกว่าจะ
แล้วพี่
แล้วผมเป็นคนเก็บนกค่อนข้างสำนวน
ต้องคัดด้วย
ถ้าเสียงเสียงไม่ดีสำนวนไม่ดี
อืม
คือตัวเมีย การเพาะพันธุ์นะครับ
ครับ
ตัวมีนี่สำคัญมาก
สำคัญนะ
อืม
ตัวผู้เอาสง่าสง่าใหญ่ๆได้รูปร่าง แต่ที่จ่ายลูกจริงๆแม้ทั้งไก่ปลากัดทุกอย่างครับตัวเมียสำคัญสุด
ยืนที่แม่ตั้งเหล่า
ยืนแม่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช้แม่ยืน
ใช่ครับแล้วตัวเมียบ้านผมที่แพะเพาะทุกวันนี้ทุกคู่ถ้าไม่ร้องลิกไม่ได้ทำแม่ ผมกล้าพูด
โอ้ใจไม่มีอย่างเงี้ยครับ
ผมมี ครับ
อืม
ตัวเมียผมร้องลิกทุกตัว
แล้วจำเป็นต้องเสียงใหญ่ด้วยไหมพี่โบ
ก็ ขอจะเป็นเสียงกลางขึ้น
ถ้ามันได้ก็ดีอ่ะ
อืม
อืมใช่
ขอเป็นเสียงกลางขึ้น
อันนี้ถามแบบคนเล่นนกกันเลยนะ
ครับ
ตัวเมียแบบพี่โบเจอร้องเด็ดๆนี่เพลงยาวๆมีไหมร้องเหมือนตัวผู้เลยไหมครับ
ของผมอะมีเพลงเบิ้ลเพลงร้อยเลยเนี่ยร้องลิกร้องลิกจุกอย่างนี้เลยครับ
เหมือนตัวผู้เลย
อ่ะผมถามผมถามนิดนึงแล้ว
หน้าใหญ่ ตัวใหญ่เสียงใหญ่
แล้วพอหลังจากลงกรงผสมแล้วเนี่ยพอมันเริ่มไข่แล้วมันยังร้องอยู่ไหมฮะ ตัวเมีย
ร้องครับร้องครับ แล้วมันมีเทคนิคการฝึกนกที่ดีนะครับ
ครับ
ครับ
มือปืนสำคัญมาก ถ้าคิดจะหามือปืน
อืม
อันนี้คือลูกนกจะร้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ลูกนกที่เราเพาะออกมาแล้วเพื่อต้องการให้มันดีถ้าจะให้ถูกดีที่สุดผมเคยได้นกมาตัวหนึ่งจากคุณณรงค์ชัย
ครับ
นกตัวนี้ วันนั้นมันมีแข่งใหญ่กระบี่ ผมก็จะไปหาซื้อนก ก็ต้องขับจากย่านตะขาวเพื่อไปกระบี่ไปหาซื้อนก
อืม
ปรากฏว่าไม่มีนกแข่ง ก็คือจะไปหาซื้อนกก็ติดไอเซียนนกชื่อเซียน
อืม ครับ
ผมก็ติดไอเซียนเนี่ยไปแล้วนกกระบี่วันนั้นมันแข่งมันแข่งเยอะ โอ้นกเต็มสนามกีฬาเลยอ่ะ
หลายร้อยอ่ะ
แล้วผมก็ไม่รู้เรื่องสี่หกแปดดอกเราไม่เคยเล่นไง รู้จักแต่สากลเพราะตอนนั้นยุคนั้นเสียงทองก็ไม่มีไปเจอนกตัวหนึ่งโอ้โหถูกใจมากเลยเจ้าของเปิดหมื่นห้า
อืม
ตามต่อตามดูอยู่นานเลยไอเซียนที่เอาไปผูกเบอร์ แขวนไว้เลยไม่ได้ดูด้วยก็มัวแต่ไล่ซื้อนกตัวเนี้ย
อืม
จนเขาเก็บนกกันหมดแล้วเราเพิ่งไปเก็บนกแล้วก็ปลดเบอร์ใส่กระเป๋าไว้
เขาประกาศเรียกรับรางวัล
ก็ไม่รู้กำลังต่อราคาอย่างเดียวแล้วก็พูดใต้อะเราก็ฟังไม่ค่อยเป็น
เออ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 
นะฮะ อ้าวแล้วไม่เอารางวัลเหรออย่างงู้นอย่างนี้แล้วสมัยก่อนมันไม่มีถ้วยมันร้อยเสาอ่ะ
อืม
โอ้โหสองเมตรยี่สิบ
ใช่ จริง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 
จริงๆ
ถ้วยสองเมตรยี่สิบร้อยเสานะครับถ้วยมันถอดได้
จริงจริง จริงจริง
แม่งโคตร
เป็นถ้วยพลาสติก
เอาเข้าบ้านเข้าบ้านเขาเรียกบ้านเดี่ยวเข้าไม่ได้ต้องเข้าอาคารพาณิชย์
ได้เลย
อย่าลืมนะ
อะมึง
คนในบ้านด่า
ขับรถเก๋งไปมีปัญญาเอาถ้วยกลับอ่ะ
อืมไม่ได้ต้องถอดถอดขาออก
ถอดเป็นชิ้น
ใช่ไหมแต่เราไม่รู้ไงใช่ไหมเราไม่รู้ว่ามันถอดได้ เราคิดว่ามันต้องไปแบบนั้นแล้วแล้วมีปัญญาเอากลับเหรอ ไม่ว่าที่หนึ่งเครื่องซักผ้าโอ้โหแล้วรถเก๋งใส่เครื่องซักผ้ามันใส่ได้ยังไงผมก็จนเขาประกาศตกลงที่หนึ่งไม่เอานะครับเพื่อนก็เลยถามว่าของเราเบอร์อะไรล้วงออกมาเบอร์ห้า ไปเอารางวัลเลยเนี่ยของเราที่หนึ่ง
โหนี่
จริงเหรอ
นี่เขาไม่เชียร์มึงเชียร์ไม่ติดเลย
ไม่ได้ดูเลย
ไม่ยังโชคดีนะได้เครื่องซักผ้า ถ้าที่หนึ่งเป็นแม่วัวตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วขี่มอไซค์ไปด้วยอย่างเงี้ยเฮ้ยที่ใต้มีนะเว้ยให้วัวทุกวันนี้ยัง
ขาจริง ใช่ใช่
ลูกวัว
มีอยู่
ๆมีอยู่
เหี้ยนะเออ
ให้วัวให้ไข่ให้ข้าวสารน่ะสมัยใช่ที่บ้านน่ะ
มีครับผม ผมได้มาตัวหนึ่งเนี่ย กินวัวกินวัวจน กินวัวจนตอนเจ้าของไม่ได้เลี้ยงนกเลี้ยงแต่วัวเต็มฟาร์ม
อืม
เพิ่งแบ่งให้น้องไปเล่นอยู่ที่ราชบุรีครับ
เออ
อ่า
แล้วก็ขอถามพี่โบ้อีกอย่างเนี่ยไอ้นี่อันนี้ พูดถึงแบบนกเสียงสมัยเนี่ย
อืม
เวลาเราหาทำไมสมัยนี้หานกเสียงใหญ่ยากจังเลยพี่โบ้ไอ้ที่แบบพูดนกร้อยนะที่ไม่ใช่ลูกผสมนะ
นกเสียงใหญ่จริงอ่ะ
เมื่อก่อนนะยังเยอะนะ
ใช่ครับ
อืม
คือพูดตรงๆนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเพราะอะไรนกเสียงมันถึงเยอะแล้วก็ ดาวรุ่งนกเสียงมันเยอะ
อืมอืม
ข้อสำคัญเลยคือหนึ่งสมัยก่อนเล่นไม่เครียดบัตรสามร้อย
อืม
นะครับ แข่งนี่สมัยผมเล่นนี่บัตรร้อยห้าสิบร้อยหนึ่ง
ครับ
กรรมการย้ายให้เสร็จเลย
อืม
เรานั่งคุยกันกินน้ำ ดูกรรมการย้ายนกให้เสร็จเลย สมัยก่อน แล้วสมัยที่เริ่มมาเล่นจริงจังนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยทำไมนกเสียงดีๆสำนวนดีๆเยอะ
อืม
นะครับเพราะนกแข่งมันเยอะ ข้อสำคัญคือบัตรมันสามร้อย
อืม
เด็กรุ่นใหม่
อืม
มันสามารถซื้อ
เล่นได้
เล่นได้
อืม
ดาวรุ่งมันถึงเกิดขึ้นเยอะ
อืม
นะครับบัตรถูกสมัยนี้บัตรใบละพันห้าสองพันสามพันห้าพัน
บัตรแพงขึ้นเลย
บัตรหมื่นเนี่ย
เด็กรุ่นใหม่
บัตรหมื่นก็
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้คือถามว่าเด็กรุ่นใหม่มีปัญญาแข่งไหมมีปัญญาแข่งแต่ถามว่าลองไม่ติดสักสองสามทีดิ
มีครับ
อืม
หาย
อันนี้คืออันนี้จุดแรก
อืมอืม
จุดที่สองคือใครเนี่ย
สีเสื้อ
ไม่รู้จัก
อืม
สี่ห้าพอแล้ว
โอ้อัน
นะ
เข้าใจไหม
นี้อันนี้แบบ
อันนี้เป็น
อันนี้
ว่าน่ากลัวอันนี้น่า
เรื่องจริงนะฮะ
โอ้ยอันนี้แบงค์นกแบงค์เหรอ
กลัว อืม
เพลงสาม
โอ้ยอันนี้เรื่องจริง
เรียกก๋อยเลียว
อืม
สี่เจ็ดไป
อันนี้เรื่องจริงครับ อันนี้เรื่องจริง
ยี่สี่ยี่สาม
โอ้ยอย่างนี้เลยผมโอ้เลยโอ้ย
ไอ้นี่เรื่องจริง
ยอกยอกยอก
ที่
ยอกยอกยอก
ที่ที่ที่ผมไม่ได้แข่งนะครับเพียงแต่ว่าเวลาเขาแข่ง
ครับ อันนี้เข้าใจอันนี้ผมเข้าใจเลย
ผมเดินดูมา
นี่นี่ขนาดพี่โบไม่ได้แข่งนะเขายังรู้พฤติกรรมมึง
อืม
อันนี้ก็เป็น
เลยอ่ะ
ไม่ใช่
เหตุผลไม่ไม่ใช่ครับ
พฤติกรรมมันเนี่ย
ผมเปรียบเทียบ
ไม่ไม่อยากจะถามพี่โบอย่างเออเราเราไม่ได้เห็นหน้าตาพี่โบตามสนามมานานแล้วเพราะเพราะว่า
ผมเปรียบเทียบ ครับผมไม่ได้ไม่เอาออกเป็นสิบปีแล้ว
เหตุเหตุผลหนึ่งที่พี่โบ ไม่ออกเลย
ครับ
มันก็จะมีส่วนตรงนี้อยู่ด้วย
ใช่
นะครับว่าคุณเก่งจริงไหม
อืม
อืม
เราเก่งจริงไหมคือของใครของจริงอ่ะคน
อืม
เชื่อไหมว่าวันที่ผม
นะครับ
ไปแข่ง
จะหาได้สักกี่คน
นะครับ มันมีนกตัวหนึ่งดังมากเลยเขาไล่ซื้อกันเขาตั้งราคาไว้ล้านห้า
ครับ
เออใช่ตอนนั้นเจอลั่น
ผมเองอ่ะผมเอาปลาลั่นไปแข่งคอกคอกช้างของอันอยู่ตรงข้ามกับปลาลั่น
เจอบาลั่นนี่แหละ
อืม
อืม
ปลาลั่นมันร้องจนคอกช้างจิกหางแหลกหมดเลย อันนั่งเชียร์กับท็อปอันยังบอกโห มันทนไม่ได้อ่ะ
อืม
คือความที่ปลาลั่นมันปากเบาอ่ะ
สู้ไม่ได้อืม
เครียด
แล้วเสียงมันดีมันเครียด
อืมอืมเครียด
ไม่ใช่ฮะยิ่งยิ่งปลายเท่าไหร่ปลาลั่นยิ่งแรงครับปลายยกเท่าไหร่มันยิ่งแรง
แล้วมีคนเนี่ยเขามาจากใต้เลยเพื่อจะมาซื้อมะลิแต่ผมไม่ขอเอ่ยนามนะ
อืม อืม
ผมก็เจอเดินสวนผม
อืม
หลังจากแข่งเสร็จนะครับ ผมก็ยกมือไหว้แกว่าโอ้โหโกทำไมวันนี้โกมาจาก
มาถึงนี่เลย
มาไกลจังเขาก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อเขาจะมาดู
มาลิอืม
เขาดูแล้วอ่ะ ตอนจังหวะที่กรรมการเข้าอ่ะมันเปิดเพลงสามเพลงสี่ดอกหนึ่งเพลงสามสองดอกเขาก็ให้คะแนนยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด
อืม
คือเสียงมันใหญ่
ห้า ครับครับครับให้ช่องหน้า
แต่ให้ยี่สิบสี่
สาม
ให้ช่องหน้ามาครับครับ
แต่สำนวนเขาให้ยี่สิบเอ็ดมันก็ไม่ผิด
ครับครับครับ
อืม
นะครับเขาไม่ยอมเขาโวยไปอีกสองล็อกจนกรรมการ
แก้
แก้ให้เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ก็สี่สิบหก
ร้อยสี่หก ครับ
ไม่ได้
อืม
เขาจะเอาสี่สิบเจ็ด
วาย
นั่นแหละเป็นเหตุที่คนที่เข้ามาดูเขาไม่ซื้อ
ว
อืม
แต่เขาดันมาดูป่าลั่น
าย อ่า
โดยที่พวกเราไม่ได้เชียร์นั่งอยู่ในเต็นท์มึงร้องไปเลยแล้วมึงก็ให้คะแนนไปอย่างเก่งพอมันให้คะแนนเราก็จะเดินไปดูมันหน่อยมึงให้เท่าไหร่
ใช่ไหม
เออ
แล้ววันนั้นมันร้องดีมันสี่เจ็ดทุกคันมีหัวเล็กหัวเล็กแค่สองคน
อืมอืม
เออ
นะครับกรรมการมัน วันนั้นรู้สึกไม่เก้าคนหรือเจ็ดคน
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ไป
ครับ ครับ
แต่ของเรามาแน่
อืม
อืม
แล้วรางวัลวันนั้นมันเท่าไหร่สองหมื่นนะ
ได้
สองหมื่นบัตรใบละพัน
อืม อืม
อันนั้นคือเขาเรียกเราไปแข่งนะพี่โบ้ช่วยมาแข่งผมหน่อยบอก
อืม
โอเคพี่จองไว้ตัวแล้วกันพี่ก็เลยเอาไปแข่ง
อืม
ผมมาไปแข่งแล้วก็น้องๆพวกโทนี่
ครับ
ว่าผมใหญ่เลยอ่ะ
ขายเลยขายเลย
งานเนี้ย เชื่อไหมว่าเขาขอผมมาแปดแสนแล้วเยี่ยมเยี่ยมเนี่ยเขาโทรมาหาผมแล้วผมไม่ได้รับ
อืม
เขาโทรหาน้องในกลุ่ม น้องในกลุ่มก็เลยบอกเนี่ยมีกำลังกำลังมีคนขอซื้อปลาลั่นอยู่เนี่ย
อืม
เยี่ยมเขาไม่ยอม
ครับ
เพราะเขาเขาขอมานานแล้ว
อืม
เขาบอกให้ส่งโทรศัพท์น้องเขาว่าโทรมาหาผมแล้วผมไม่รับโทรมา รับพี่ได้ข่าวมีคนให้พี่แปดแสนพี่ไม่ต้องให้ไปผมให้พี่เก้าแสน
นี่
ไม่ต้องให้เลยนะพี่ผมให้เก้าแสนพี่อยากได้กรงใบไหนเอามาตีเทิร์นกันเลยเยี่ยม
แต่ตอนนี้ก็ป่าลั่นก็ยังอยู่กับพี่โบ้นะ
ผมก็บอกเยี่ยม
ยังอยู่
ครับ
ไม่ได้ขายครับ
พี่โบ้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่คนที่ขายนกอืมขายยากมาก
ครับ มันผูกพัน
อันนี้พอเข้าใจละคือบางทีเบื่อเกมในสนามพี่โบก็เลยไม่ค่อยได้ออก
ครับ ใช่
ใส่ใส่กรงเก่งไหมฮะป่าลั่น
แต่
ครับ
ป่าลั่นจะเป็นนกที่ใส่กรงเก่งนะฮะ
ใช่
ไปที่ไหนใครเห็นกรงเก่งก็ต้องบอกแล้วว่า
ครับ
อ๋อ
งานนี้
เออ
ที่หนึ่งให้เขาไปเหอะ
ผมแข่งตลาดไทยจนไอ้พงแกล้ง
ซึ่ง
พี่พงษ์ตลาดไทย
แซวผมอะ
ใช่ครับ
ลูกค้าบอกโอ้โหรถคันนี้เลี้ยวมาแล้วอยากจะคืนเบอร์เลย
จะบอกเพื่อนๆนะว่าพี่โบ้ ดอนเมืองไม่ได้หายไปไหน ยังเลี้ยงและคลุกคลีอยู่กับนก
นี่ไง
ยังเพาะพันธุ์อยู่ที่สำคัญคือนกเสียง
เนี่ยพูด
สมบัติสมบัติบุรี
นกสำนวน
สมบัติบุรีของป่าลั่นทั้งนั้นเลยนะฮะปีกนก
อืม
แล้วก็รูปชกมวยนี้ของจักรนารายณ์
ตอนนี้เจ้าป่าลั่นนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้ต้องมีสิบเจ็ดสิบแปดขึ้น
โอ้โห
นกเพาะกับมือด้วย
ครับ
ได้ยังแข่งอยู่อ่ะโคตรเก๋าอ่ะ
เนี่ยอันนี้อันนี้ไปไปลบไป
ไม่ ไม่ได้
แต่
ลบคอรหาได้
มันแข่งไม่ได้แล้วล่ะ
จากนารายณ์ครับยังอยู่ไหม
ตายไปแล้วครับ
ตายตายคากรง
ได้แล้วได้แล้ว
แล้ว
เลย
มีอะไรให้เราฟังไหมครับ
มีครับ
มี
มีมีคลิปเดี๋ยว
มีคลิป
มีถ่ายไว้อยู่ใช่ไหม
คือคลิปเนี่ยมันเป็นคลิปกล้องม้วนฟิล์ม น้องมันถ่ายผมก็เลย
กล้องวิดีโออย่างนี้เลยเหรอ
อ่า
โว้ยุคเก่า
ผมก็เลยบอกน้องเฮ้ยมึงไปช่วยแปลงเป็น
ดิจิตอล
ดิจิตอลให้หน่อยได้ไหมพี่จะมาเก็บในไฟล์
อ่า
ไม่งั้นพวกระดับพวกซูโม่พวกอะไรนะผม
ก๊อปไปหมดแล้ว
สกยมเนี่ยมันเราไม่มีกล้องสมัยนั้นน่ะ
อืม แต่ไม่เป็นไรเรายังได้ฟังเจ้าจักรนารายณ์อยู่
ครับ
ที่สำคัญคือ เก้าแสนไม่ขาย
อืม
ได้ฟังแน่เขาจะร้องให้ฟังไหมไม่รู้วันนี้
มันผัดขน
ไปเดินไป
ป่าลั่น
แต่ผม
เดินชมเจ้า
ป่าลั่น
มีคลิป
ป่าลั่นไปเดินชมหน้ามีคลิป
ผมมีคลิป
แต่มีมีคลิป
ใช่ไหมครับ
มีครับ
มีคลิป
เอออ่ะเดี๋ยวได้ชมกัน บอกเพื่อนๆว่าพี่โบไม่ได้หายไปไหน ยังคุกคีแล้วก็ยังเลี้ยงนกอยู่ คนที่แบบมือเปื้อนขี้นกอะนะ
จริงๆอ่ะผมมีช่อง YouTube
เลิกยาก
เอามีช่อง YouTube ด้วยเหรอแนะนำได้เลยครับพี่
ผมทำผมทำ YouTube ไว้นานแล้ว
ฝากเลยฝากเลยครับ
อ่าอ่า
ผมทำไว้นานแล้วแต่เพียงแต่ว่าที่ผมทำเนี่ยทั้งทั้งลงที่ TikTok ลงที่ YouTube
ครับ
ครับ
ผมไม่ได้ต้องการยอดไลค์นะครับ
ครับ
ใจผมจริงๆผมต้องการแค่อนุรักษ์สำนวน
อืม
นกท้องถิ่นให้ได้ฟังเป็นคู่หูกัน
เก็บไว้ดูด้วย
ผมไม่ใช่ว่าเก่งนะครับ ที่เขาบอกเป็นสำนวนทานโตที่เขาบอกต้องลากไว้ ข้างหน้าแล้วก็ลงด้วยจกวิกก้อยเลียวหรืออะไรก็ตามเขาบอกจะเป็นทานโตผมบอกไม่ใช่
ครับ อืม
นะครับนกสำนวนทานโตจริงๆอ่ะมันจะออกเป็น จกควิกจกวิวีหวยเลียวอยู่ใน YouTube นกชื่อพินโยไปฟังได้เลย
นี่
ช่อง
ตัวนั้น
แนะอ่าแนะนำช่องนิดนึงพี่
YouTube อะไรครับ เดี๋ยวขึ้นให้เขาด้วยนะครับ
ดอนเมืองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์
นี
ภาษาอังกฤษนะครับ
่ ลองไปฟัง
ดอนเมืองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์
ลองไปฟังสำนวนนกเก่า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 ๆดั้งเดิม
ดั้งเดิม
หลายๆหลายๆที่รวบรวมเอาไว้ให้
ทาน ทานตัวดั้งเดิม
ใช่ครับ
ฟังอืม
ขึ้นทางนี้เลย
ผม มันเป็นสำนวนท้องถิ่นทั้งหมด
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้หาฟังได้
ไม่ได้
ยากมากด้วย
ครับ
หาตัวฟังได้ยากมากด้วยผมบอกเลย
ครับผม
นี่คือเพลงเก่าๆเลย
ดีนะอันนี้แม่งดีเลย
ใช่
อันนี้อันนี้ดี
ล่ะครับ
ผมลงไว้อะผมไม่ได้ต้องการยอดไลค์
อืม
แต่ต้องการไว้ให้เพื่อศึกษา
ว่า
ไม่จำเป็นต้องกดไลค์ให้ผมหรืออะไรเข้าไปศึกษาดูครับ
ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อทางบ้านแน่นอน
ใช่
ใครที่อยากจะสืบสานเพลงเก่าๆ หรืออยากจะอนุรักษ์บทสำนวนนะ
อ่า
สำนวนนกโบราณโบราณไว้เนี่ย อนาคตคือเดี๋ยวนี้มันเปิด YouTube ก๊อปกัน
เปิด YouTube ฟัง
ใช่
ได้แล้ว
ก๊อป
อ่า
แต่แต่จริงๆก็กดไลค์กดแชร์กันหน่อยก็ดีนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวช่องมันจะหายไปถ้าเกิดเราไม่ไปกดไม่อะไรกันเนี่ย
นี่ ใช่ อืม
อ่า
อืมช่วยช่วยกันหน่อย
เหมือนรายการเราอ่ะ
ช่วยกันอนุรักษ์ไว้อืม
ใช่
ผมตอนหลังก็ไม่ค่อยได้ลงไปลง TikTok บ้างผมก็ใช้ใช้เดียวชื่อเดียวกับ Facebook ครับเพียงแต่ว่าผมไม่ได้กดรับเพื่อน
อืม
อืม
ผมขอโทษด้วย นะครับเพราะบางทีผมผมเข้า
ใช่
Facebook แล้วบางทีผมก็อยากไปศึกษา
ครับ
ดูนู่นดูนี่ อ่าถ้าเรากดรับเพื่อนเยอะๆบางทีอ่ะผมกลัวว่าของเพื่อนๆมันจะเด้งมาเยอะ
เดี๋ยวจะวุ่นวายกันใหญ่
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวผมจะไม่ได้ดูอย่างอื่นคือเราอยากจะดูผ่อนคลายเลย
อ๋อ
ความส่วนตัว
กลายเป็นว่าต้อง
อะไร
มันน้อย
ดู
ที่มันแจกวาร์ปแจกเวิร์บอะไรเงี้ยเหรอ
ลง
นี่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 
นี่นี่ว่า
นี่นี่นี่
ไอ้
ไม่รู้เรื่อง
นี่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 เพื่อนผมสไลด์ดูแบบ
ไอ้ไอ้
อ้าวเหรอ
ผู้หญิงเต้นแบบอย่างเงี้ยนี่จริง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 
แล้วเสร็จแล้ว
ผมจะ
ชอบชอบจริงๆเลย TikTok เนี่ย
ผมจะดูแต่พวกสัตว์
อ๋
อา
เวลามีเพ่ลงสัตว์น่ารักมั่งแล้วก็
อ
อืม
อ๋อ
เป็นลักษณะพวกสัตว์แหละผมจะดู
พี่พี่ชอบสัตว์มาก
ครับผมผมรักสัตว์
เนี่ยแดกว่าไอ้เหี้ยเล่นทุกอย่าง
นะดู
เล่นทุกอย่างเหี้ย
และปัจจุบันนี้พี่โบ้เพาะอยู่ที่บ้านดอนเมืองป่ะครับ
เออ
ไม่ครับผมเพาะอยู่ราชบุรี
นี
อ่า
่
คนที่เป็นเจ้าของฟาร์มนะครับ
ทีมงาน
เป็นนายพล
โอ้โหเป็นนายพลด้วย
ครับ
เฮ้ย
คนคนเพาะจริงๆอ่ะเป็นนายพัน
อืมใช่ ใช่
อ๋อ
นะครับ
เมื่อเช้าพาผมไปกินข้าวมาแล้วอ่ะใน
อ๋
เนี่ยครับ
พันเนี่ย
อ
อืม
อยู่หลังกล้องแล้วนี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ เป็นนาย
ถึงว่ามาแต่
เดี๋ยวมานั่ง
พันครับ
เช้า
คุยใช่เดี๋ยวชวนมานั่งคุยแต่ย้อนกลับไปนิดนึงพี่โบ้เรื่องสำนวนนกเนี่ยเมื่อกี้บอกว่า
เดี๋ยวเรามานั่งคุยใช่
ถ้าเกิดเรามีมือปืนเราจะได้เปรียบพี่โบ้พูดคำนี้มา
คือมือปืนเนี่ยเวลามันป้อนลูกนกเนี่ย
อืม
ที่ได้ไอเซียนมาเนี่ยนะครับผมเอาลูกนกให้มันป้อนเมื่อก่อนนี้ป่าไม้ก็ยังมีการใส่ห่วงอะไรนะครับ
ครับห่วงหนีบอืม
อ่า
ผมก็จะเอาลูกนกไปป้อนในกรงกรงใหญ่ที่เนี่ย
ครับ
ข้างบ้านใหญ่ๆเอาลูกนกคือมันบินได้แล้วแต่มันเป็นลูกใบพูดง่ายมันยืนก่อนแค่สี่ห้าวันเราให้เซียนมันป้อนมันบี้หนอนป้อนจิกกล้วยจิกมากอป้อนอาหารเม็ดมันก็จะไปจุ่มน้ำก่อน
อืม ครับ
แล้วมันก็ป้อนแล้วมันก็จะฮัมเพลง
อ
สือนและไอเซียนนี่อย่าลืมว่ามันเป็นนกเก่ง
ม อืม
ระดับตำนานเลยเหมือนกัน
อืม
เพลงเยอะมาก
อืม คือถ้าเรามีมือปืนพ่อนมแม่นมเราจะได้เปรียบ
อ่า
ไล่เปรียบเลยครับลูกนกที่ผมให้เจ้าเซียนป้อน ระดับหัวกะทิทุกตัว
อ
เปิดืปากก็มีเพลงแล้ว
ม
แต่ต้อง
เพราะมันฟังมาตั้งแต่เด็ก
แล้วเพลงมันนี่
ต้องเป็นมือปืนที่มีเพลงที่ดีด้วยนะ
โอ้โห เป็นเพลงที่ดีมากเลย
ทีเนี้ย เรื่องของคนเพาะอ่ะหลังจากเพาะเสร็จอ่ะ ผมอยากรู้ว่าทำยังไงให้นกมันเก่งพี่เราเลือกนกยังไงให้มันเก่งเพราะว่าเห็นแต่ละตัวมันออกไปแบบ
เรื่องนก ลูกนกหรือว่า
คือแววหรือว่า
อ๋อแวว
ฝึกหรือว่ายังไงทำยังไงให้มันขึ้นไปบนราวแล้วมันเก่งอ่ะ
คือลูกนกอ่ะใครจะบอกว่าเพาะออกมาแล้วมันเก่งหมดทุกตัวเป็นไปไม่ได้
ครับ
บางตัวมันก้าวร้าวเยอะไปวิ่งเยอะไปปากมันช้าก็ไม่ดี อะไรที่มันมากไปหรือน้อยไปไม่ดี ต้องพอดีพอดี ฉะนั้นเราวาผมป้อนนกกลางคืนลูกนกอ่ะก็จะดูมันบ่นบ่นงงงงบางทีบางตัวผมอ่ะเดือนเดียวมันแหกปากแล้ว
สม่ำเสมอ
อืม
ลูกนกผมอ่ะ แล้วเราก็จะฟังแววมันแกนมันก็จะออกเล็ก เราก็จะฟัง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 ว่าตัวนี้มีแววนะตัวนี้อะไรนะ
อืม
อ่าเราก็พยายามดูดูแล้ว เวลาเราเอาออกมาพอมันเริ่มกินเป็นอะไรเป็นแล้วเราออกมามีพื้นที่ว่างเราก็จะมาแขวนหน้าบ้าน
ครับ อืม ดูพัฒนาการไปด้วย
ใช่
คือและผมเชื่อเลยที่บอกว่าเดือนหนึ่งร้องแบบแกนนกใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งมันคือลูกผสม
ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมคือพัฒนาการของมันมันจะเร็วกว่านกร้อย
ใช่ใช่
เร็วกว่าจริงๆแล้วมันจะมีข้ออะไรพิเศษที่มันมีจริงบางตัวร้อยเพลงบางตัวเบิ้ลบางตัวออกแกนโตมาตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวผมมีครับลูกนกผมเสียงดีๆเลยครับ
ครับ
เพียงแต่
คือมันมันมันแตกต่างกับพวกร้อยจริงๆนะพี่โบนะ
โอ้โหคนละเบอร์
คนละเรื่องใช่ไหม
คนละเบอร์ครับรูปร่างอะคนละเรื่องแล้ว
อืม
ออกมาเป็นลำอ่ะ
อืม
อ่ารูปร่างอะคนละเรื่อง
อืมปัจจุบันนี่ ผสมนี่จะเน้นเป็นลูกผสมซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
ที่พี่โบทำ
ใช่ครับ
ลูกผสมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
อืม
ลูกร้อยไม่มี
ลูกร้อยไม่มี
ผมไม่ได้ทำลูกร้อย
ทีนี้ ทีนี้รู้แล้วว่าแต่ละอันน่ะเคล็ดอะไรเนี่ยทีเด็ดของแต่ละพ่อคู่พ่อคู่แม่แต่ละเบอร์เนี่ยเป็นยังไงเพราะว่ามันจ่ายลูกออกมามีผล
อืม
สำคัญเลยคือแม่จำไว้นะครับ
งาน อืม
ถ้าแม่ร้องลิกทำแม่ได้เลย
อืม
อืม
จ่ายลูกออกมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ดี
อืม
สายเลือดสิ่งสำคัญ
ครับ
ยังไม่จบเรื่องผสมนกเนี่ยเพราะว่าผมว่าทางบ้านอยากจะรู้เคล็ดลับดีๆอีกเยอะมันไม่ใช่ผสมแค่ให้ออกมาเป็นไข่ออกมาเป็นตัวนะเพื่อน
ใช่
ครับ
กว่านกมันจะถึงดวงดาวอ่ะมันต้องไปแข่งขัน
ใช่
อืม
ทุกทุกวันนี้ที่ราคานก
นี่
แฟนซีตกตกก็เพราะว่า
สักแต่ว่าทำ
เน้นแต่สี
อ่า
อืม
เน้นแต่สีสวยเน้น
อ่า ไม่เน้นคุณภาพ
เน้นสีเน้นรูปร่างอืม
ผม ผมไม่สนใจเรื่องสี หนึ่ง ไอ คิว ต้องได้เสียงต้องได้
อืม
สำนวนต้องได้
สำนวนมาเรียนเองที่บ้าน
อ่าอ่า
จบ
อ่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ฉะนั้น
เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันอีกเรื่องเพาะพันธุ์นี่ยังไม่จบแค่นี้
มา อ่า ใช่
ไป อย่างไก่อ่ะผมเข้าใจนะเลี้ยงให้ดุอ่ะดี แต่นกอ่ะพอเลี้ยงให้ดุมันมันจะกลายเป็นล้านไปอย่างเงี้ยพี่พี่โบมีเทคนิคไหม
ถึง บางอย่างนะครับ
อืม
นกตัวนี้มันดุมากเลย
ครับ
ก่อนไปแข่งเราต้องลองก่อนสมมติว่าพรุ่งนี้แข่ง วันเนี้ยจับกรงมาเทียบกันเลยเอากรงแค่ติดกันเพื่อให้มันล่านตีกันแต่มันตีไม่โดนนะ
อ่าให้มันใช้แรงอ่ะ
ให้มันเหนื่อยอ่ะ
หมดแรง ขออีกเทคนิคนึงครับนกลิกเนี่ยพี่โบผ่านมือแล้วเห็นราวมาเยอะว่าไอ้ตัวนี้มันลิกแน่เงี้ยทำยังไงให้มันชอบลิกบนราวเงี้ยมีเทคนิคมีเคล็ดลับไหมครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
ครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมมิตรภาพติดปีกขอบคุณครับ
คบกันไม่ต้องมีชนชั้นพวกเราเป็นพ้องกันทางนั้นมิตรภาพติดปีก มิตรภาพติดปีก